ท้าวเวปจิตติจอมอสูรได้กล่าวคาถานี้ว่า ข้าพเจ้าเห็นคุณและโทษในความอดกลั้นนี้ว่า เมื่อใดคนพาลเข้าใจบุคคลนั้นว่า ผู้นี้ย่อมอดกลั้นต่อเราเพราะความกลัว เมื่อนั้นคนมีปัญญาทราม ก็ยิ่งข่มขี่ผู้นั้น ท้าวสักกะจอมเทพได้ตรัสคาถาเหล่านี้ว่า บุคคลจะเข้าใจว่าผู้นี้อดกลั้นต่อเราได้ เพราะความกลัวหรือไม่ก็ตามที ประโยชน์ที่ยิ่งกว่าขันติไม่มี บุคคลใดเป็นคนแข็งแรง อดกลั้นต่อผู้อ่อนแอกว่าได้ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าเป็นขันติอย่างยิ่ง ผู้ใดโกรธตอบต่อบุคคลผู้โกรธ ผู้นั้นย่อมเลวกว่าผู้โกรธ เพราะการโกรธตอบนั้น บุคคลผู้ไม่โกรธตอบต่อบุคคลผู้โกรธ ชื่อว่าชนะสงครามที่ชนะได้ยาก ผู้นั้นชื่อว่าประพฤติประโยชน์ของคนทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายตนและฝ่ายผู้อื่น